ປົງໄວ້ລະຢາໄດ້ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຄັກໄດ້ ມັນເຂົ້າກໍໄດ້.
ໝາກມັນນີ້ໃສຄັກເນາະ ໝາກມັນນີ້
ໃສຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ແມ່ຍ່າສາວໃບນີ້ຍັງພໍແລ້ວ ຈັ່ງໄດ້ເປັນແມ່ຍ່າກັບລູກໃພ້ ກ່ຽວເຂົ້ານີ້ຊ່ຳກັນເລີຍນີ້. ໂອ້
ຫຍ້າໄດ໋ ກ່ຽວຫ້ຳເຂົາເລີຍໂລດແຫຼະ.
ເອົາແມ່ເຖົ້ານີ້ຄືວ່າໝາກໃສຕົງໆ ຄັກອີ່ຫຼີໝາກນີ້.
ຫາຈັກຊິໜ້ອຍຊິຫຼາຍ ບັດມາປັນນະ ສົມມັນໜ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ.
ກຸ້ມກິນຢູ່ດອກເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ກຸ້ມດອກເຮີ້ຍ.
ບໍ່ກຸ້ມບໍ່?
ບໍ່ຊົງດອກ ບໍ່ ບໍ່ກຸ້ມດອກ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາຕອນນີ້ບ່າວນ້ອຍກໍຢູ່ທີ່ນາແມ່ຍ່າສາວໃບ. ໂອ້ໂຕ ລາວກໍປູກໝາກຖົ່ວງາມອີ່ຫຼີນີ້ ຕົ້ນໝາກຖົ່ວລາວ. ໂຕ
ຄົນບໍ່ໄດ້ມາ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ບັນຍາກາດຕອນບ່າຍໆ ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ບ່າວນ້ອຍກໍໄດ້ມາແວະມາຢ້ຽມມາຢາມມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ ຕອນບ່າຍໆ ທ່ຽງໆ. ໂຕ ກ່ຽວເຂົ້າ ໂຕ ກ່ຽວເຂົ້າໄວແທ້ອ້ອຍ ແຕ່ຢ້ານປາດມືແທ້ນີ້. ນີ້ເດ້ ຫຍ້າສາວໃບກັນນະ. ເອົາ ສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າ.
ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນໜ້າເຫັນຕາເພິ່ນຫຼາຍມື້ເລີຍ. ເອົາ ກ່ຽວໄປໂລດແມ່ ກ່ຽວໄປໂລດ ຕາມສະບາຍ. ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ. ບ່າວນ້ອຍກໍກ່ຽວເຂົ້າກັນມື້ນີ້ກໍໄດ້ ກໍເລີຍນາ
ຍັງບໍ່ຫຼາຍແມ່ນບໍ່?
ກະຫຼາຍກໍຄືບໍ່ຫຼາຍແມ່ ແມ່ເຖົ້າເອີຍ ຫຍ້າຫຼາຍ.
ຫຍ້າ ຫຍ້າຫຼາຍເລືອກຍາກ.
ນາໃກ້ກັນ.
ເຂົ້າຫວ່ານມັນຢາກຍາກໄດ໋ ບໍ່ຄືເຮົາດຳນີ້ໄດ໋.
ຫວ່ານມັນຫຍ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີຫວ່ານ.
ຫຼາຍ ຫວ່ານ.
ອັນນັ້ນກໍລູກຊາຍເພິ່ນກັບລູກໃພ້ ມາກ່ຽວຊ່ອຍເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວປ່ຽນກັບເມຍ.
ເຂົາແລ້ວເຂົາມາແລ້ວບາດນີ້.
ເຂົ້ານີ້ກໍເຂົ້າ 11 ໃສ່ແລ້ວໝາກໄອ້ຊ່ວຍຢູ່ເນາະ.
เออ งัว กินแล้วมันก็งามได้มันก็ ตอนเด้ <laughs> งัวตอนให้ก็งามปะโท ทำนี่แล้วเนาะ
ໝາກນີ້ ງາມອີ່ຫຼີ. ຖືວ່າ ນາ
ຢູ່ สว่างนะบ่ได้เว้า งามเข่านะก็ได้จักเข่าชังเม็ดน้อยๆยาวๆอันนั้นเขาเจ้า ค่ะ
ງາມບໍ່ ງາມໄດ້ຢູ່ສະຫວ່າງເນາະ.
งามอยู่แล้วจะสิได้หน่อยในลายหน้าเศร้าให้คอยเกี่ยวแล้วบ่แล้ว เกี่ยวข้าวสองมือ ชามมันจันทร์ นะหันนะ ว่าสิไปว่านก็บ่ได้ไป แล้วก็มาเกี่ยวตัวนี้บาดนี้ มื้ออื่นนี่อย่าไปค้นอยู่พุ่น
ເບິ່ງຂ່າວນະວ່າພາຍຸຊິມາຢູ່ ເບິ່ງຂ່າວນີ້ກໍໄດ້
มาบ่ มาก ก็เกี่ยว บ่มากก็เกี่ยวได้บาทนี่ ฮอดยามมันเลย เออ
ຄືວ່າຊິມາວັນ ທີ 27 ເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ ໝູ່ ເພິ່ນກ່ຽວແຊວໆ
หมู่เกี่ยวเซลๆเลย ฮอดยามเลยเด้ตกก็เกี่ยวบ่ตกก็เกี่ยวได้บาทนี่ นั่นแหละเขาก้อยข้าให้หน้าได้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วยามเข้าเลย แล้วก็จะไปรับจ้างรับบายน้ำหมูเลยหมูลาย
ຈັກໜ່ອຍກໍຕັດອ້ອຍບ້ານເຮົາເນາະ.
เอาละ ตัดได้คู่มือนี่ก็ มัดละพันเลยมัดละ1,200 ห้อยพันเขาดิ ได้ค่าเกี่ยวเข่า เขาก็จ้างร้อยละ130,000อันมือละ130,000แหละ จ้างเขาไปไปนี่เขาบลายเลยเกี่ยวมันแล้วก่อน
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ອ້ອຍພັນເນາະ. ແມ່ເຖົ້າກໍຊິໄປຕັດອ້ອຍບໍ່ແລ້ວເຂົ້ານີ້
ไปแล้วเนาะ มันบริสนุกแหละบ่เห็ดกับบริกินบ่หากับบริกินแหละ ไปหาไปหมูตัดเซลๆ ให้เขาแหละเขาบลาย
ແມ່ເຖົ້າກ່ຽວເຂົ້າໄວເນາະ ສ່ຳກັບສາວໃບ ສາວໃບກ່ຽວເຂົ້າກໍປາດໂທ້ ເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີແມ່ເຖົ້າເອີຍ ລາວກ່ຽວນະ ໄວອີ່ຫຼີ.
ไว้แล้วก็มันเห็ด มันได้เห็ดเหรอ ไม่เกี่ยวเลยมันบ่เกี่ยวมันก็บ่ไหวอยู่แล้ว มันก็ไปเพลงมัน ยัดเกี่ยวอยู่เนาะเนี่ยนี่เนาะ ยัดไข่แล้วเนี่ยนี่
ລາວໄຄແລ້ວດຽວນີ້
หาเกี่ยวเขาเกี่ยวป้าเลย
ລາວມີຈັກຕັດຍົງຕັດຫຍ້າເລີຍ ສະດວກສະບາຍແຫຼະ.
จักตัดเขาตัดหญ้า ก็ได้เลยคันทำให้ ถ้าบ่ทำให้ก็จังเบิ่งกว่า
ວ່າຊິໄປຫາລາວກັບສາວແຫຼ້ກໍກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກ່ອນຈັ່ງຊິໄປຫາລາວ.
ให้กับข้าเวียกข้างานได้ยำนี่ บ่พอได้ไปได้มาได้
ຄັນບໍ່ແລ້ວເຂົ້າ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ມີເວລາ.
เอาเลย แล้วเขาแล้วน้ำพอแล้วจะมีเวลา มาแล้วเขาแล้วน้ำไปบ่ได้แล้ว โอ้ ทีมงานน่ะบ่ได้ไปเนาะ แนวนี้
ทีมงานก็คาเวียกกันเขาก็ได้ เขาทีมงานเขาอันนั้นก็ได้ เขาบ่าว บ่าวบอส บ่าวโอ พ่อเราเสียแล้ว ไปส่งสการหว่างมื้อซืนมื้อหนึ่งนะ
เกี่ยวน้ำเนาะ บ่าวบอสนะ พ่อเราเป็นอะไร ห่าน เราโซเนาะ เขาแห้งแล้ว
แม่น เสียแล้ว ไผก็ยาก ไผก็ได้ ทีมงานน่ะก็ได้ โดดพุ้นโดดพี้ ไผก็ยังบ่แล้วเข้า
เออ แล้วเข้าแล้วไปเบิดมื้อก็ได้เนาะ
แล้วเข้าแล้วจังไปพ้อกัน
นี่แหละ
จังสิไปเล่นไปถ่ายนำกันพี่น้องเอ้ย คือเก่า
มันบ่ได้ไปเด้
ไปเทื่อละคน ไปเทื่อละสองทีก็ได้ ไปมื้อเช้าไปถ่ายคลิปแล้วก็ ช่วยๆ จักได้จักคลิปสองคลิปก็เมือ <laughs> มัดข้าวมัดน้ำไปก็ได้
มา อันนี้คือกันเลย
บ่น้อยคือกันแล้วนี่ เออ โดดมาถ่ายนำ มาหาแม่ย่าสบายแล้วก็สิเมือเกี่ยวข้าวแล้วนี่
บ่มีความลม เกี่ยวข้าวมัดข้าวแล้วแม่นบ่
มัดข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวมื้อวานนี่ มื้อนี้
อันนี้เขาก็ได้เกี่ยววานนี่เบิดเลย เกี่ยววานนี่เบิดแล้วนี่ โอ้ ในห้องมื้อนี้คืนนี้
บ่น้อยก็เกี่ยวอีก มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮื้อน่าสิอยากบ่แล้วก็จักหน่อย เพราะมันปืดเอา มันมีหญ้า
เกี่ยวหั่น เออ ปืดนำหญ้า จ้างหมู่ซอยนำ
จ้างหมู่ก็สามคน จ้างเอื้อยน้องนั่นแหละ เขาอัน เออ เอื้อยน้อง
จ้างลูกจ้างหลานแหล้ว ลูกหลานตัวเองแหละ
จ้างแม่อีป๋องพี่นางนั่นแหละมาซอย ลูกหลานใครแน่ ผู้อื่นก็บ่มาแล้วมันบ่งาม
งามบ่งาม เกี่ยวแล้วคันจ้าง บ่หางามได้ เกี่ยวข้าว ปงไว้ละยากแล้วอันนี้ บ่ได้เฮ็ดคักได้ ข้าวก็ได้
หมากมันนี่ใสคักเนาะ หมากมันนี่
ใสหั่นแหละ
โอ้ แม่ย่าสบายยังพอแล้วจังได้เป็นแม่ย่ากับลูกไผ่ เกี่ยวข้าวนี่ส่ำกันเลยนี่ โอ้ อายุนี่บ่แม่น 60 แล้วบ่ ฮอดแล้วบ่ 60 แม่เฒ่า 50 ปลายบ่
ฮอดแล้วเนาะ ปลายแล้วเฮ้ย
ประมาณ 50 55 ผู้บ่จักเนาะ
หัวกันจนขาวแหละ ปีนี้ได้ขาวเลย ขาวยังบ่ปานนี้ได้
เรายังหันยังแฮงเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
เฮ็ดไปเฮ้ย บื้นนี่แหละ เฮ็ดให้เฮ็ดแหละ ถ้าในยาหยุบนี่แล้ว
ยาหยุบ ข้าวบ่น้อยว่านนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้า เว้ากับชะแหล่อยู่ เป็นตาบ่อยากเกี่ยวได้
โอ้ เกี่ยวบ่ได้
ບໍ່ກ່ຽວກະຊິຖິ້ມ ຊິຖິ້ມກະເສຍດາຍເນາະ.
ເອົາແລ້ວ ຫຍ້າກໍເລັມມາແລ້ວ.
ໄດ້ເລັມເອົາ ເຮັດແນວໃດ?
ມັນບໍ່ໄດ້ຄ່າໄດ້ ອັນລົດປັ່ນນັ້ນ ຫຍ້າກໍມັນບໍ່ໄດ້ຍາກໄດ໋ ປັ່ນໝາກມັນໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍ້າໄດ໋ ກ່ຽວຫ້ຳເຂົາເລີຍເລີຍແຫຼະ.
ເຂົ້າແມ່ເຖົ້ານີ້ຄືວ່າໝາກໄຖຕົງໆ ຄັກອີ່ຫຼີໝາກ.
ອັນຈັກຊິໜ້ອຍຊິຫຼາຍ ບັດມາປັ່ນນະ.
ກຸ້ມກິນຢູ່ດອກເນາະ.
ສົມມັນໜ້ອຍນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ກຸ້ມດອກເຮີ້ຍ.
ບໍ່ກຸ້ມບໍ່?
ບໍ່ຊົງດອກ ບໍ່ ບໍ່ກຸ້ມດອກ ຄົນກິນຫຼາຍເຮີ້ຍ.
ໂອ້ ທາງລູກໃພ້ແລ້ວກໍກ່ຽວໄວອີ່ຫຼີເນາະທາງນັ້ນ.
ໂອ້ຍ. ເຂົາແລ້ວແລ້ວໄດ້ພວກ
ແລ້ວແລ້ວບໍ່? ປ່ຽນ ລາວໄດ້ລູກໃພ້ນີ້ມີແຕ່ຄົນກ່ຽວເຂົ້າໄວໆເນາະ. ເອົາເມຍທາງໃດນີ້ປ່ຽນ? ນາເທິງບໍ່?
ນາເທິງແລ້ວ ສາວນາເທິງ ເມຍບໍ່ເທິງ ສາວນາເທິງ.
ສາວໃບກໍນາເທິງເນາະ.
ເທິງແລ້ວ ມັນໄປຢູ່ນຳປ້າມັນ ແຕ່ໂອມັນ. ເປັນຈັ່ງໃດຜູ້ໃຫຍ່ນະ? ໂອ້ຍ ບໍ່ລາວກະ ຜູ້ໃຫຍ່ແຕ່ງເພງນະ.
ຫຶ? ລົມກັບເພິ່ນຢູ່.
ບໍ່ ເປັນໄດເມຍບັກເທີດໄດ້ຮ້ອງໄດ້ເບິ່ງບໍ່?
ເອີ ໃຫ້ລາວຟັງແລ້ວ ເພງກໍໄດ້. ເອີ ໃຫ້ລາວຟັງແລ້ວ ສາວໃບກໍໄດ້. ເພິ່ນວ່າຮ້ອງໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າບ່າວນ້ອຍກັບສາວແຫຼ້ກ່ຽວເຂົ້າກ່ອນ ຈັ່ງຊິມີເວລາ ຈັ່ງຊິໄປ.
ພາກັນໄປຕິ.
ແມ່ນ ຈັ່ງຊິ ຈັ່ງຊິໄປລົມໄປແອ່ນນຳເພິ່ນກໍຄັກ ສາວໃບບໍ່ເທີດ.
ລົມໄປແອ່ນກັນເນາະ. ແລ້ວນ້ຳ.
ແຕ່ລົມນຳເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນເຂົ້າໃຈແລ້ວ ເພງອີ່ຫຍັງກະບໍ່ຍາກ ລາວສາວໃບລາວຮ້ອງໄດ້ຢູ່ດອກ.
ເອີ.
ແຕ່ກະເຮັດຫຼິ້ນນີ້ແຫຼະແມ່ເຖົ້າເອີຍ ເຮັດເພື່ອຄວາມບັນເທີງ.
ເອີນະ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເຮັດ ຫາລາຍໄດ້ອີ່ຫຍັງດອກ.
ບໍ່ແມ່ນ ລາຍໄດ້ ຕາມມ່ວນຕາມຊື່ນນີ້.
ເຮັດເພື່ອຄວາມບັນເທີງ ຄວາມ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ພໍບໍ່ງ່ອມບໍ່ເຫງົາ.
ຄືວ່າອາຈານເພິ່ນມາກະມາເພື່ອເປັນກັນເອງ ມາແບບພີ່ແບບນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າຮ່ວມປານຳກັນຫັ້ນນະ.
ກິນເຂົ້າຮ່ວມປາເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ກິນເຂົ້າຮ່ວມພາ ກິນປາຮ່ວມຕ້ອນ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກະຊິມາຫຼິ້ນ.
ແລ້ວວຽກແລ້ວງານພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ພໍດີແລ້ວວຽກ ດີແລ້ວວຽກແລ້ວງານແລ້ວ ເດືອນ 12 ເຂົ້າໃໝ່ປາມັນແຫຼະ ຊ່ວງນັ້ນກໍໄດ້ ບ້ານເຮົາກໍພໍດີວ່າງວຽກ.
ພໍດີແລ້ວວຽກແລ້ວການ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍຍັງຍົກແນວດຽວ.
ເດືອນ 12 ນີ້ກະພໍດີວ່າງແລ້ວ ບ້ານເຮົາກະຈັກໜ້ອຍກະເດືອນ 1 ກະຕັດອ້ອຍນີ້ເນາະ.
ແລ້ວມາແລ້ວ ຕັດແລ້ວ.
ວິດອັນ ວິດບ້ານ ບຸນບ້ານເຮົາ.
ຕັດອ້ອຍແລ້ວບາດ.
ວິດຄຣິສມາດເນາະ. ກໍຊິເລີ່ມຕັດອ້ອຍບ້ານເຮົາກໍໄດ້.
ຕັດກໍແລ້ວ ມີແນວເຮັດແນວຫາ ຫາໄປແລ້ວ ກິນໄປແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຫາອັນນີ້ດອກ ແລ້ວກໍຫາແລງຫາງ່າຍກໍດີ. ນ້ຳຢ່າຍຸບ ຍາມແຕ່ນ້ຳຢ່າຍຸບ ກ່ຽວເຂົ້ານີ້. ຈົກເຂົ້າຫຍ້າເຮັດກະເຕັກແລ້ວ ຍາມແຕ່ນ້ຳຢ່າຍຸບ.
ໂອ້
ຫຍ້າແບບນັ້ນບໍ່ຈົກກໍໄດ້ ກ່ຽວຮອດເຂົາເລີຍແຫຼະ ຫຍ້າສ່ຳນັ້ນ ເລືອກເອົາຊ້າ.
ເລືອກແຫຼະ ບ່າວນ້ອຍກໍເລືອກເອົາແຫຼະ.
ເລືອກແລ້ວຊ້າ
ຊ້າແຫຼະເລືອກ.
ຄືເຮົາກ່ຽວຮອດໄປເລີຍໄດ໋.
ນາຫວ່ານນີ້ບໍ່ສ່ຳນາດຳເນາະ.
ໂອ້ຍ
ນາດຳນີ້ຢ່າງຂີ້ຮ້າຍຍັງເປັນຫ່ວງຢູ່ເດ້ນີ້. ມັນບໍ່ມີຫຍ້າປານໃດ.
ໄປກ່ຽວຢູ່ສະຫວ່າງແຮງຄັກແລ້ວ ເຂົ້າເມັດອັນປຸ້ມໆມານະຮະ ເມັດຍາວໆ ກ່ຽວສະຫວ່າງ. ຕົ້ນມັນແຫ້ງກ່ອນໄດ້ນີ້ ມັນສຸກກະຫຶງແລ້ວເດ້ ວ່າໄປບຸກໃຫ້ມັນແລ້ວ ໂຕນັ້ນແລ້ວ ມັນແຫ້ງແລ້ວ ມີແຕ່ຄົນ ມື້ອື່ນຢ່າໄດ້ໄປຄົນ ມື້ອື່ນ ມື້ນີ້ບຸກໃຫ້ມັນແລ້ວຊະນຳມັນ.
ມື້ນີ້ກໍແລ້ວແຫຼະ ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດດອກ ຍັງນີ້ຫັ້ນ.
ປ່ຽນນີ້ເຮັດວຽກຫຍັງຢູ່ບ້ານພຸ້ນ?
ບໍ່ມີແລ້ວ ອັນກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກໍບໍ່ມີວຽກ.
ຕັດອອກຕັດອ້ອຍແລ້ວບ້ານເຮົາຈັ່ງໃດກໍເນາະ.
ເອີ ມາ
ເອີ ມາຕັດອ້ອຍກັບເມຍກໍ
ມາຕັດອ້ອຍແລ້ວບາດ
ມັດລະພັນປາຍຜູ້ໃດ 1,200 ຜູ້ຈັກ.
เอ็ด 1,200 เนี่ย
บ้านเฮาบ่ອຶດດອກວຽກ.
ອ້ອຍກໍໄດ້ ມັດ 1,200 ກໍໄດ້.
ຢ້ານ ແມ່ນ ຢ້ານ 1,200 ໄປກັບ
ຮ້ອຍລະແສນປາຍ 120,000 ສ່ຳກັບກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າກໍຮ້ອຍລະແສນ ມື້ລະ 130,000 ມື້ລະ 120,000 ມື້ລະ 130,000 ເອົາແຕ່ຜູ້ຊິຈ້າງ.
ເຮົາກໍຊິຕັດ ກໍຊິຈ້າງຄົນໃກ້ໆເຮືອນຕົວເອງນີ້ແຫຼະ. ຈ້າງກໍໄດ້ ບໍ່ປ່ຽນຈາກມາກໍມາ ຕັດອ້ອຍບໍ່ນ້ອຍກໍໄດ້.
ອັນນັ້ນທັນຮອດຍາມຕັດເນາະ.
ຕັດຕົວປີໄດ້ປີນີ້.
ປີນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຕັດຕົວປີຢູ່ດອກ. ເອົາໂລດ.
ຫົວປີກໍແລ້ວຫົວປີ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຕາມຄິວບໍ່ຊະ?
ບໍ່ໜ້າຊິຕາມຄິວດອກ ຂ້ອຍວ່າປີນີ້.
ໃຜແລ້ວໄວກໍໄວແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ກໍດີແລ້ວ ເຂົາບໍ່ຕາມຄິວ.
ຕາມຄິວບໍ່ ມັນ
ຕາມຄິວເລີຍ
ບໍ່ແລ້ວແຫຼະ ຄັນມີຕາມຄິວນະ.
ນີ້ແຫຼະ. ເສຍນະແລ້ວ ບໍ່ມີແນວລົມແນວເວົ້າກັນເລີຍ ເຮັດໄປແນວນີ້ແຫຼະ.
ໃຜກໍຍາກວຽກເນາະ. ໃຜກໍເລັ່ງວຽກເລັ່ງງານ. ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະແມ່ເຖົ້າເອີຍ.
ໃຫ້ມັນແລ້ວ ໃຜກໍໄດ້. ອັດເຮືອນໄວ້ແລ້ວເນາະ ໝໍເທີດຫຍ້າ ອັນໄປຕອນເຊົ້າຫຼືຕອນແລງ ໄປນອນພຸ້ນບໍ່?
ໄປນອນພຸ້ນໃດ໋. ມື້ນັ້ນບ່າວນ້ອຍໄປຕັດເຂົ້າຢູ່ທາງບ້ານນາເທິງ. ເຂົາຈ້າງເພິ່ນກໍ
ມື້ເທົ່າໃດເຂົາຈ້າງຊັ້ນນະ?
ເພິ່ນວ່າເຂົາໃຫ້ 500 ຕັດ 500 ບາດ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າມັນໜ້ອຍມັນຫຼາຍເຂົ້າຫັ້ນນະ ແຕ່ກໍບ່າວນ້ອຍເບິ່ງກໍຫຼາຍຢູ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິຈ້າງເຄິ່ງໜຶ່ງບໍ່ຈັກຫັ້ນນະ. ແຕ່ກໍເບິ່ງຫຼາຍຢູ່ ເຂົ້າກໍໄດ້.
ງາມບໍ່ເວົ້າແລ້ວເນາະ ເຂົ້າມັນເຂົາໃຫ້ໄປຕັດ.
ງາມຢູ່ ເຂົ້າກໍໄດ້. ນ້ຳມັນເຂົາຊື້ໃສ່ບໍ່ເທີດວ່າມື້ນະ.
ກໍດີແລ້ວ.
ນ້ຳມັນເຂົາຊື້ໃສ່ກໍສະບາຍຢູ່ດອກ ເຂົາໃຫ້ 500 ກໍໄດ້. ນ້ຳມັນຂອງເຂົາໂຕລາວມີແຕ່ຈັກກັບຄ່າແຮງນະ ເພິ່ນວ່າ. ດີແລ້ວ ລາວກໍມີຜູ້ຈ້າງຜູ້ຍື່ນວຽກຍື່ນງານໃຫ້ເນາະ.
ດີແລ້ວ ມີແນວເຮັດແນວຫາ ນອນຢູ່ບໍ່ໄດ້ໃດ ມີແນວຫາແລ້ວ ຊິຫາ ຫາຕອນນີ້ແຫຼະເງິນນະເນາະ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເຂົາເຈົ້າແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງໃດ ແຕ່ກິນຕອນນີ້ໄດ້ເງິນນະ. ຕັດອ້ອຍຄືກັນ ກ່ຽວເຂົ້າຄືກັນ ຊ່ວງນີ້ແຫຼະ ພວກເພິ່ນກ່ຽວ ເພິ່ນແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວຫາແລ້ວບາດນີ້.
ຫຼານເພິ່ນກໍກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍ
ຫາແນວອື່ນ.
ໂອ້ຍ ຕໍ່ພໍແລ້ວເດ້ ໄຟສະຫວ່າງນີ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ເຖົ້າປ້ານອນຢູ່ໄຮ່ນາແຫຼະ ກ່ຽວເຂົ້າ ນອນຄລໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຫຼິ້ນໄປຫຼິ້ນມາຫຼັບຢູ່ຜູ້ດຽວ ບັກອັນນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປນຳເດ້ ມັນກໍສ່ວນໄປ.
ໄວເນາະ ແມ່ເຖົ້າກ່ຽວເຂົ້າເນາະ.
ເອີ ມັນກະຍາກນີ້ແຫຼະ.
ກ່ຽວເຂົ້ານີ້ສ່ຳກັນກັບສາວໃບເລີຍ ກ່ຽວເຂົ້ານີ້. ໂອ້ ວ່າລູກໃພ້ມາກ່ຽວນຳນີ້ ຈັກຊິວ່າແນວໃດເນາະ.
ຍັງບໍ່ມາດອກ.
ບໍ່ມາພໍ້ກັນແລ້ວ ນອກຈາກວຽກອະລີອະລໍດຽວນີ້ ຈັ່ງຊິໄດ້ມາພໍ້ເນາະ.
ເອີ ມາດອກ ໝໍນະ ໝໍອີ່ຫຼີລໍ ແຕ່ຢູ່ຍັງກໍບໍ່ໄດ້ສູ່ເວົ້ານຳກັນດຸ. ມາທຳແນວເຂົາ ມາຫັ້ນຍັງງາມແດ່ເດ້ໃນຫ້ອງຫັ້ນນະ ງາມເດ້. ກ່ຽວເຂົ້າ ຍາມເຂົ້າແລ້ວເຮັດໄດ້.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບຊະກ່ອນ ຊິເມືອກ່ຽວເຂົ້າກ່ອນ ບໍ່ນ້ອຍກໍໄດ້.
ເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳກ່ຽວປາ
ກໍນາໃກ້ກັນກໍເລີຍມາຫຼິ້ນມາແວ່ມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ.
ເພິ່ນກ່ຽວເຂົ້າຊ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ມາຫາລາວແຕ່ເຫິງໆແຫຼະ ແຕ່ເຂົ້າລາວຍັງຂຽວໆພຸ້ນ ຄິດວ່າ ໂອ້ ເບິ່ງມາຈອບເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນ ມາຫຼິ້ນກ່ອນວ່າ ເຂົ້າລາວເພິ່ນສຸກແລ້ວນີ້ ເຕັມເບິດເລີຍ. ມື້ນີ້ກໍແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ແລ້ວແລ້ວມື້ນີ້ ໜ້ອຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ນ້ອຍກໍຊິກັບເມືອກ່ອນ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳກ່ອນບາດນີ້. ເບິ່ງຄືພາຍຸຊິເຂົ້າມາແທ້ ທ້ອງຟ້ານີ້ກໍຈະຄຶ້ມໆຢູ່ເນາະ.
ຕົກກະກ່ຽວນະແນວນີ້.
ໂຕ ຫຼານເພິ່ນກໍໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍແມ່ເຖິງແມ່ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີນີ້ຮະ. ລະວັງ ລະວັງກ່ຽວເກາະມືເດີຫຼ້າເດີ.
<laughs>
<laughs> โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ เล็กน้อยก็สิได้เมือมัดข้าวมัดน้ำก่อนบัดนี้ สำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดี